สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้นะฮะ ก็มี Honda นะฮะตัวใหม่นะครับ แต่ว่าไม่มีขายนะครับตามศูนย์ Honda นะฮะตัวนี้จะมีขายเฉพาะศูนย์ Honda Club นะฮะ ก็คือตามศูนย์ Honda ทั่วไปนะฮะจะไม่มีขายนะครับมีขายแต่ Honda Club นะฮะ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับเข้ามานะช่วยงานที่ Honda Club นะฮะก็เห็นตัว C125 นะฮะตัวนี้สวยมากนะครับก็เลยมา ถ่ายลงให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับเผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจนะฮะรถคลาสสิกแบบนี้นะครับนี่ฮะ พอดีผมเห็นแล้วสวยมากนะครับสำหรับ Super Cub นะฮะ C125 ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นเบาะ2ตอนนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับตัวนี้สตาร์ทด้วย smart key นะครับนี่ฮะ ไมค์ของเขาสวยมากนะครับข้างหน้านะฮะระบบไฟนะฮะแล้วก็ระบบไมค์นี่เป็นดิจิตอลหมดเลยนะครับ เนี่ยสวยงามเลยนะครับเครื่อง 125 cc นะฮะตัวนี้อัตราประหยัดน้ำมันนี่ได้ถึง 71.4 กิโลต่อลิตรนะก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ แต่ว่าราคาก็ ถามน้องแล้วนะครับประมาณ 90,000 นะครับ 90,000 นิดๆนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะฮะแล้วแต่คนใช้งานนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นรถคลาสสิกนะฮะเนี่ยสวยงามเลยนะครับแล้วก็ ระบบของเขานะฮะดีมากนะครับตัวนี้จะเป็น ล้อแม็กฮะเนี่ยฮะดูล้อแม็กของเขาสวยมากนะครับล้อแม็กเป็น ล้อแม็กลายนะครับเนี่ยขนาดยางนี่ 80/90 ขอบ 17 นิ้วนะฮะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นดิสหน้านะข้างหลังนี่จะเป็นดำนะฮะ เนี่ยสวยงามนะครับสำหรับใครสนใจนะฮะก็สามารถเข้าไปดูหรือว่าเข้าไปสอบถามที่ Honda Club ได้นะครับเนี่ยสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ชอบรถสไตล์นี้นะครับผมว่าสวยนะครับราคาก็ แล้วแต่คนชอบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับพอดีเห็นรถสวยก็เลยลงให้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ